กินเลย มีแค่นั้นแหละ กะเพราหมูกรอบเชียวนะ นั่นแหละ นั่นน่ะกะเพราหมูกรอบเลยนะ แบ่งหมูมาให้ตั้งครึ่งหนึ่ง กินเลย เบื่ออาหารเม็ดแล้วสิ โอ้โห ไม่แซ่บเลยดิ แซ่บเลย กินเลย ไม่กินอ่ะ สำลี อืม วันนี้ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง กะเพราหมูกรอบ ปนข้าวเปล่า แต่มันจะเผ็ดอยู่ไม่รู้จะกินได้ป่ะ ได้ก็กินอยู่นะ เออ สำลี มานี่มาสำลีมา ไหนดูสิ กลัวเปล่า ไม่ต้องกลัวกันหรอก รู้จักกันแล้วเนาะ กลัวทำไม เนาะโอ้กินด้วยอ่ะ อืม กินด้วยอ่ะ โอ้โหย อืม มาบ้านหลังโน้น จะจริงๆวันนี้เจ้าของบ้านเข้ามานะอาจารย์ มันเคยได้กินมันก็มา ซื้อกะเพราหมูกรอบมา ซื้อเป็นกับมา แล้วเอาข้าวเปล่ามาสามถุง กินไปถุงหนึ่ง แล้วก็มาผสมให้หมากินด้วย อยู่ด้วยกันเนาะ มีเพื่อนเป็นหมาอีกแล้ว ไหนดูดิ กัดเปล่าอุ้ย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 ไม่กัดด้วย ดีกันนะ ไม่กัดนะ อืม น่าจะแซ่บอ่ะ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้กินอาหารแบบนี้มั้ง กินแต่อาหารเม็ดมั้ง อืม โอเค ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อืมอืม